สวัสดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เป็นแสนที่แสนวุ่นวายขนาดเลยพี่น้องมื้อนี้พาเด็กๆมาที่สวนสัตว์ Saferi World เนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ค่อนข้างว่ายุ่งนิดนึงเพราะว่าออกจากที่พักมาซ้ายก็เลยว่ารถติดส่วนสิหาทางมาฮอดที่ใดก็มีคุณพ่อสะใส่เนาะนำทางมาเพิ่นโทรบอกทางเนาะขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อตอนนี้มาฮอดแล้วพี่น้องแล้วก็ตอนนี้เรากำลังสิเข้าไปทางด้านในเนาะโอ้ขนาดแต่เช้านี้คนยังหลายๆเด้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้นี่พ่อป้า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 เบิ่งป้าก่อนป้าลายเล่นนี่ป้าป้านี่เห็นป่ะป้าใช่มันมืดบ่เห็นบ่เห็นมันมืดเห็นป่ะยีราฟเห็นป่ะหายีราฟเออเห็นป่ะยีราฟนะยีราฟนะฮันโอ้ยีราฟยีราฟยีฮัลโหลค่ะค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ พอดีออกสายมาก็เลยรถติด
โอ้ยหนูลืมหยิบอันนี้มาให้เดี๋ยวขอค่ะงั้นเดี๋ยวหนูพาเดินเข้าไป
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเพิ่นเนี่ยป้า
เอ้ยไม่เป็นไรค่ะ
ทีมงานค่ะไปสวัสดีสวัสดีคุณป้านะไว้สวัสดีครับ
ค่ะไป เออมารถอะไรอะคะสวัสดีค่ะ
มาบีโก้กระบะข้างนอก
เดี๋ยวถ้าจะออกไปขับรถข้างนอกเดี๋ยวโทรหาหนูอีกทีหรือจะขึ้นรถบัสก็ได้ขึ้นรถบัสซาฟารีอะค่ะน้องจะได้ขึ้น
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็โทรหาตอนที่จะออกไป
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลย
ไปไปนิ้วไปอุ้ยมาใส่เกิบใส่เกิบไปมาพี่
ท่านใดถือบัตรเดินนำหน้าเลยครับ ช่องไหนว่างยื่นบัตรได้เลย Line up please. New ticket please.
อันนี้ค่ะเป็นตารางโชว์ตอนนี้พาน้องไปดูโชว์นี้ก่อนแล้วถ้าเกิดจะออกไปขับรถ
ค่ะ ค่ะ
จะออกไปนั่งรถไอ้รถไอ้เนี่ยค่ะโทรหาอ้อมเดี๋ยวอ้อมจะพาขึ้นรถบัส
ได้ค่ะ
น้องจะได้ขึ้นรถบัสแต่ถ้าอยากขับรถก็แล้วแต่ก็โทรบอกอ้อมอีกที
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นโชว์ตรงนี้เดินทั้งหมด
ค่ะ
ดูโชว์แรกคืออันนี้
อ๋อเราทันทุกรอบเลยได้นี่
ใช่มาทัน
โอ๊ยนึกว่าไม่ทัน
ทัน
อ๋อ
10:15รีบ
อ่ะเมื่อกี้ยงๆอยู่พี่น้องบ่ได้ถ่ายเนาะตอนนี้แมนเขามาทันทางในเลยมื้อนี้แบบกดดันขนาดยานมาว่าทันโซ่ที่แท้โซ่หันมีตอน10 โมงเนาะจนฮอด16 โมง 15 นาทีพุ่นมีถูกหอบเลยทันถูกหอบเลยได้นี่ โอ้ ตอนนี้เราจะไปเบิ่งโซ่อันดับทำอิฐก็คือลิงอูลาอูตังเนาะ 10:15 น.ตอนนี้9 โมง 9 โมงปลายบ่ใกล้สิฮอดเลยเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งโซ่ก่อน ป้าเด็กๆ
สำหรับค่าตั๋วเข้ามานี่ก็บ่ฮู้ว่าราคาประมาณเท่าใดเพราะว่า FC โทรอยู่กับสวนสัตว์ให้เลยมาฮอดก็มีแต่มารับตั๋วนำพี่ออฟเจ้าหน้าที่สวนสัตว์แล้วก็พี่ก็พาเข้ามาขอบคุณ FC หลายๆที่ว่าเป็นธุระให้ทั้งหมดเลย
ยังไม่เอาให้แม่มันกินเด้
โอ้อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มนี่เบิ่งซื่อๆเขาจะไปเบิ่งการแสดงก่อนแห่งคักเดี๋ยวสิไปบ่ทันเขามาเบิ่งทีหลังอันนี้ ไป ป้ามึงดูหันอ้วน
เขาอยากไปจับมันได้ปะนะ
นั่น อุ้ยมันสิตอด หันเด้หันเด้เห็นปะ หัน เห็นปะหัน
มันตีกัน มันตีกันบ่ แม่มันตีกัน เห็นเด้ นกนำนกนำ ตีกัน
อ่ะเลี้ยวซ้ายไปเบิ่ง
ไม่เอาคนใหญ่เลยถูกกันนะ
ทิปมาเป็นครั้งที่สองเลยเนาะ เดี๋ยว
เฮ้ยหนูช่างหาประจับมันเนอะ
ลิงอุลาอุตังไปทางนี้
ไปอ่ะ ไปยองเนี่ย
เลี้ยวซ้าย ไป
เฮ้ยหนูกันนะ
เบิ่งดูเดี๋ยวดิ
แต่
ไปยัง เดี๋ยวนี้จักโมงฮะ
มานั่งแม่เฮ้ยเลยค่ะ
เบิ่งดูดังเดี๋ยวนี้จักโมง
ไปดูแก น้องชุ่มแขะน้าแม่เนาะ ไม่ชงไม่คุยยังไปนั่นเลย มาอูมาอูมาโคมาอูโคแกโค ไม่อูยังไปเอาโคยังว่าจิ้มมานั่นได้น่ะ นั่งก็ยังไปจิ้มมาหน่อยเด้
โอ้ย
เอามา
คุณน่ะ
เอามาชื่อ ปนาง เขาอยาก
บัดนั้นจังเทื่อเฮายังสิไปลายบอลมันสิบ่ทันลิงเด้ ไป มาพี่ยัง
นั่งข้อมันเชียวออกก็ตาย สิไปเบิ่งยังนอ ปนางสิไปเบิ่งยังว่าปนาง นางสิไปเบิ่งยังว่าแม่ นางสิไปเบิ่งยังว่าแม่บ่ เบิ่งเรื่องทางไหน
แล้วเขาสิแสดงแล้วนะ
เชีย ไปแม่ ไปแม่
ไป ยังไงนะนั่น เอาเลย
ฮู้ ฮู้ ฮู้
ไปเบิ่งหน่อยนึงไปเบิ่งลิงมันสิบ่ทันลิง
เคยเบิ่งลิง แม่ไปนั่งรถจะไปเบิ่งลิง
อุ้ยลิงอยู่ทางคนแห้งไร
เขาจะไปเบิ่งลิงนั่นแหละ
เออ ฮะเบิ่งลิงเบิ่งโซลิง
เออ
เบิ่งโซลิงอ่านดูค่ะโซลิง
พอลิง ได้ตัวลิง ไปยังน่ะ
นี่นี่นี่
คือที่ว่าพี่ ยังไงลิงลิง ลิงมานั่งมา
โซอูลาอุตัง
ลิง
ไปเข้าแสดงแล้ว บ่ทันแล้วบ่ทันแล้วเออ
ยังน่ะอีปอกว่าน่ะ
อุ้ย ตอนนี้พาลานมาชมการแสดงลิงอุลาอุตัง ทุกคนก็กำลังเขานั่งประจำที่เนาะ
If you have any question,
เบิ่งร้านเพิ่นก็เตรียมเบิ่งอ้วนอ้วนพี่พี่พี่แนมเด้อแนมเด้อจะได้มาเด้อ
各位贵宾请注意，当人员表演开始时，请各位贵宾帮忙取去食物和饮料。
มาแล้วมาแล้ว เบิ่งร้าน ค่ะเบิ่ง
演员才有精神出来表演给各位观赏。
ออกมาแล้วนี่มาแล้วเนย เอา บ่อินเลย เอาเข่าอีกแล้วบ่ ออกมาแล้วก็เข่าไปแล้ว
สวัสดีครับ Good morning, ladies and gentlemen.
นั่นมาแล้ว มาแล้วมา แล้ว
Welcome to Bangkok Safari World and to our Level Boxing Show. Okay, before we go on with the boxing, we have to do the opening ceremony and right now, please welcome the VP, Miss
อ้าว
Mr. Bolo Come
ว้าเด้เด้พูดแล้ว
เรามีนักบินเสียงกันโชว์
อันนี้พูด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 เห็นป่ะฮะ
โอเค
เอ้า
Security check confirm.
ฮะ
Mr. Bolo go up the lift, go to the target.
เอ อ
It's small left and
พูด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 เห็นป่ะนะขึ้นแล้วพูด
อดใจรอสักครู่ครับ
หัน หัน
โอเค มิสเตอร์โบโลขึ้นไปดึงโชว์สตาร์โชว์ Safari World Bangkok Thailand โอ้ว้าว Thank you Mr. Bolo เอาละครับ ตอนนี้ท่านประธานเราเปิดงานที่เราแล้วครับผมเราเข้าสู่โชว์ชุดแรกกันดีกว่า
หน้าบ่อินเลย
รำดังเล่นดนตรี The First Show Mini Concert Rock Band Show.
อ้าวออกมาแล้วพูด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  พูดเห็นไหม
Are you ready, Rock Band? Are you okay? ส่งลงมา Come on. Yo, yeah, yo, here, here, here.
อ้าวเจ๊ ไอ้เนี่ยเจ๊ อีลากระเต้นอยู่เนี่ย
Oh, welcome Miss Lala, Miss Lulu, dancer สุดเซ็กซี่
พูดพูดได้มามาพูดพูดหน่อยพูด
เซ็กซี่อ่ะ Thank you very much. Rock Band Show. Give the big hand จากเจียนใจนาฬิกา
พูดนี่ไปยิ้มอ่ะก็ยิ้ม
Thank you very much. เอาละครับตอนนี้ร็อกแบนด์ทำการโชว์จบเสร็จสิ้น
ตอนนี้ก็ชมการแสดงลิงเราตั้งแล้วไปที่ใหม่มาถามความรู้สึกเนี่ยเป็นจะได้นิว
เป็นไดลูก ม่วนบ่เบิ่งลิงเป็นได
บ่ใส่กล่องบ่
ม่วนแห้งบ่ลูก
ม่วนบ่ ลิงเฮ็ดหยังแหน่ลิงฮะ
ลิงเฮ็ดหยังไดลูก
นี่ไงมันชุบกล้วย
ชกมวยแล้วก็หยังอีก
เฮ็ดหยังอีก
เฮ็ดหยังอีกลูก
บ่นิว
จะแก่เกลือ
แก้เสื้อแล้วก็หยังอีก
แก่เกลือ
จือแต่ชกมวย
<laughs> บัดผู้นี้ <laughs> ผู้นี้นี่บ่อินเลยผู้นี้นะ ตอนนี้
เห็นสร้างแล้วเพิ่นมักสร้าง
สิไปเบิ่งสร้างต่อคนนี้นี่บ่อินปานใดเนาะ ห้วยบัดเดียวละกันนะนะสิไปเบิ่งช้างได้เขาสิไปเบิ่งช้าง
สร้าง
เอามาอีลาก็อยากสัมผัสบ่ไอ้เป็นได้อีลาฮะ
คิดมา เบิ่งสร้างบ่ลูกลิงบ่ใช้ลิงเด้
เห็นมาลิงแหละเห็นบ่ เห็นมาลิง
ใช้ลิง
ฮะ
หึ
นี่เมื่อ
เห็นมาลิงแหละ
ลิงอยู่ในใช้ลิงเด้ใช้ลิงชกมวย
แล้วนะ ไอ้เมื่อ แล้วนะ
เด้ลิงนอนอยู่หั่นเด้
ลิงเห็ดหยังลิงฮะ
ใช้ลิงชกมวยเด้
เว้าแม่คันอยากให้ปาดตีนน่ะปาออกได้ค่ะ
เรื่องมันจับปากเนี่ยนะ
เออมันสิตกตารางมันจะไปดึงตกน้อง
เรื่อง
เอาให้ปลาเมียน
อ่าน
ใช้ลิงเด้มันเฮ็ดจังไดลิง
เรื่องให้มันจบ
ใช่ลูก
มันนอน
ฮ้องเพลงเต่าดู
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสีขา
ตีนบอส
มันนี่นี่นี่ลายๆนี่นี่นี่เห็นไหมนี่
มันนอนอยู่แต่ปนังมันนอนอยู่
มันนอนแล้วมันกินอิ่ม
ต้นนั้นนั่งอะไรนอนค่ะ
โอ้ตอนนั้นมันออกกำลังกาย ปะไปเบิ่งช้างปะ
กำลังสิไปเบิ่งโซ่สร้างพี่น้อง ไปก่อนเนาะยัน ที่นั่งเต็ม นิ้วนิ้วตัวลูก ป๊อสมาตัวใหญ่แท้ป้าอิหยังนะ ป้าอิหยังเนาะ จักป้าอิหยังใหญ่ดิ ป้ามาตัวใหญ่แท้ บ่ได้พูดเลยเนี่ย มันคืออิหยังโอ้ยโอ้ยเซ ยังบ่ได้อุ้มได้นี่ โอ้น้องนิวน้ำบ่ลูก บ่มีหยังเลยบ่ไปเบิ่งทางพี่มันมีทางพี่มันมี
นิว หันไหนเห็นปะ หัน ป้าเบิ่งหน้าเพิ่น อีทางกันน่ะฮะ ฮะอีทางกันน่ะ อีทางกันน่ะ อีทางกันน่ะ วอลัด น่าจะแปลว่าแมวน้ำบ่
แมวน้ำ
หากว่าหันได้หันได้บ่ลิ้นน้ำโอ้ลิ้นน้ำหั่นน่ะ
มาหนูจะไปนะ
ขากบ่นายขากบ่ขากบ่อ้าวนิวนิวอ้าวนิวยืนป้าสิถ่ายรูปให้ยืนยืนยืนเป็นน้ำอ่ะยืนมายืนไปล้างมาป้าสิถ่ายรูปให้
หลังจากออกมาแต่เบิ่งสางสภาพน้องนิวกับป่าเพิ่นเปียกเบิดเลย แต่ว่าเดี๋ยวต้องพาไปเบิ่งโซ่ก่อนเนาะออกมาเฮาจังไปคอยไปกินข้าวแล้วไปเปลี่ยนเครื่องไปไปถือเอามือหันแล้วนิวถือเอาไป
การแสดงต่อมาก็คือสงครามจลาจลพี่น้อง
โอ้เนาะทหารมาไว้ดูทางขึ้นบันไดหลังใช่เห็นมาลูกโจรออกมาแล้วโจรออกมาหรือยังโจรออกมาแล้วยังบ่เนี่ยมันมีโจรออกมามันสิมายิงกันตึ้มตามตึ้มตามตึ้มตามอยู่นี่ค่ะเบิ่งเด้อทหารกับโจรยิงกันพังพัง
มาแล้วคุณเห็นไหม
ใช่ใช่พุ่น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 
คุณเห็นไหม
โอ้เขาสิโดนแล้วเยี่ยมเยี่ยมโอ้ยยานเด้อ้าวเตรียมเตรียมว้าวว้าวเอ้าขาบัวคางเลยเป็นได้ปะนี่ใส่ลูกใส่ลูกเอ้าน้ำลายย่อยแล้วน้ำลายย่อยแล้วใครเห็นปะลูกเห็นปะพี่นิวพี่คุณ
เนี่ย
เด้โจรอย่าดื้อเด้อเด้เห็นปะเขาก่อการร้ายแล้วเห็นปะ
ไอ้สู ฮะ
ฮะอย่าดื้อนะอย่าดื้อได้เห็นปะอย่ามาหาแม่อย่ามาหาแม่มันยันเลยเห็นเด้อเห็นปะเด้เด้เด้ตำรวจกับโจรสู้กันแล้วคุณเด้เรียบร้อยเห็นปะพูนอยู่ท้องพูน
นั่นเด้นั่นทหารมาแล้ว
มีทหารมาแล้วนี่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 ทหารมาแล้ว
เห็นไหม
ทหารมาแล้วฮะเขายิงโจรอันนี้กำลังประชุมกันอยู่อุ้ยไหนลูกใช่ฮะยังลูกฮะฮะโจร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 อย่าเด้อโจร เห็นบ่ไอ้นิวเห็นบ่ เห็นบ่นิวเห็นบ่ วางเด้อเห็นบ่โจรผู้ใดดื้อโจรสิเอาไปเด้อบ่ เกียมเกียมเกียม เสร็จไปใส่ ใส่ใส่ ไปนะ ไปนั่น ยังนั่น ยังนั่น ไปนั่นไป ไป ไปก่อนเด้อ เฮ้ย เสร็จเสร็จเสร็จ นั่นโจรจับไปแล้วโจรจับไปแล้ว โอ้สงสัยเพิ่นสิมักตัวนี้เบิ่งแท้เบิ่งว่าตัวนี้ ไปลูกอย่านะ
พุ่น นี่นี่อยู่นี่นี่ จับไอ้ไว้จับไอ้ไว้นี่ ว้าวนี่ เป็นสกีเห็นไหมล่ะ เห็นไหม
ปกตินี่น้องเนยจะนอนประมาณช่วง8โมงหรือว่า9โมงหรือว่าประมาณ10โมงแต่ละมื้อแต่ว่ามื้อนี้พาเข้าสวนสัตว์แต่เช้าขณะนี้น้องเนยก็บ่ทันได้นอนเลย ซึ่งหน้าเพิ่นก็เลยแบบบ่รู้สึกว่าสิตื่นเต้นสิอินหรือว่าสิจั่งใดก็บ่รู้เนาะรู้แต่ว่าหน้านิ่งๆแบบนี้ตามประสาคนอยากนอนเลยเพิ่นอยากนอนแรงเด้อนี่แต่ว่ายังอยากหลิ้นอยากเบิ่งอยากเที่ยวอยู่ก็เลยออกมาเป็นอาการจั่งซี้แหละพี่น้องจักม่วนจักซื่นบ่รู้เลยหน้าเดียวนี้บ่ยิ้มบ่หัวบ่โศกบ่เศร้าซื่อๆ
มัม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 
เช้านี้ก็ได้เบิ่งการแสดงผ่านไปแล้ว3การแสดงออกมาพอดีเจอแกะพี่น้องก็เลยมานั่งพักอยู่บ่อนนี้แล้วก็มีคนเพิ่นมาเที่ยวแล้วเพิ่นก็เลยเอาอาหารให้น้องๆมาป้อนแกะนำ
เออเจ้าในห้องไปซื้ออยู่นั่นเด้
Please.
อุ้ยพ่อพ่อพ่อลูกเอ้ยขอบคุณก่อนลูกขอบคุณก่อน Thank you.
ป่าป่าพ่อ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  จิงโจ้มาขี่ เอ้าเออย่างแล้วนี่บ่เฒ่าเลยตินี่ เฮ้ยแต่ตกใจเลย
ตอนนี้พาล้านมาลองเหือพี่น้อง เห็นว่าไงเนย ว่าบ่อินเลยนะ เห็นว่า โอ้โหนะ อันนี้เฮ้ย เด้เนยพี่ โอ้ย ฮัน ฮัน ฮัน
เบิ่งหน้าน้องเนยสวยกันดูพี่น้อง
เอาอีกตั้งอ่ะนะ
ปานเอาคนเมามานั่งนำ <laughs> บ่ยิ้มบ่ปากบ่เว้าบ่ตื่นบ่ตกใจบ่ย้านซื่อๆอยู่
บ่หยานเซยเด้ ฮะซื่อๆอยู่
หยาดบ่หยาดมั้ง
ฮะเออ
ว้าว
ฮัน บ่หยานมันน่ะ
อุ้ยอันนั้นค่ะมันเป็นงูก่อนนะคะ อันนี้ค่ะ
นั่นนี่
เอาแม่นี่
ใส่
ตาย
นี่ใส่
ย่านเด้ตะโกนั่นน่ะ
นี่ใส่ เอองู นี่ งูอีหลีนะเนี่ยว้ายโอ้ย ยังบอก แสงแดดโอ้งูอีหลีนี่มึงดูในโกนใหม่เห็นมั้งงูงูงูนี่น่นี่งู
เรื่องอีแล้วงูจะเลื่อมหลัว
เอาแมนลีนี่เนี่ย เอามันเป็นยังมึงของแท้หรือของปลอมมึงแท้แล้วมั้ง
แท้ละบ้านนี่ฮะ
ปลอมสิ
บ่ได้เป็นป้อมแล้วนี่
แท้วะนี่
พ่อจับ
แมนมาเลย ผู้ดีบ่อินยังเลยเนี่ย เบิ่งในรีวิวคือเป็นตาหยานเนาะ
ใส่หมออีกแล้วด้วย บ่ได้ยังเลยบ่หนาว
ซื่อๆอยู่ฮะ ฮัน
เออกองมืออยู่กว่า
มา
เฮ้ย
ฮัน
เพลง
ฮัน นี่ไงเห็นว่านี่ไง
โอ้ อันนี้ปิ่งหมูอยู่หรือปิ่งคนมัน
นี่ว้ายเด้ บ่หยาน
เอาอีกยังเอาอีกยัง
ซื่อๆว้ายนี่นี่
ป้า นิว
นี่นี่ <laughs> นี่ นาย เฮ้ยบ่อยากซื่อๆอยู่ ไม่อยากนอน
อาย ระวังมันติดโทรศัพท์ตกน้ำเด้ออย่าสิเด้อ ของอ่านซื้อๆลูกของ
อ่า
นี่มาแม่ แม่เป็นนางก่อน
นั่นลิงเอ้า เอ้าวันนี้
ว้าย
เอ้า เอ้าเช็ดวันนี้เอ้าลิงสิจับเอ้าบ่หยาดบ่วัน ฮะ
เนาะ
<laughs> เอ้ามืดแล้ววันนี้เอ้า เอาเช็ดวันนี้เอ้า เอ้ามืดอีหลีวันนี้เอ้าเอ้า นั่น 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 เอ้า ไป นั่น
นี่ยังบอก
เอ้า ว้าย เอ้า เอ้า
หัวเลยหน่อย อุ้ยห้าม
ตอนนี้หลังจากลองเรือเรียบร้อยแล้วก็มาชมการแสดงปลาโลมา เด็กๆคือสิมัก
สำหรับรายการแสดงนี่ก็มีรายการแสดงจนฮอด4โมงเย็นแต่ว่าการแสดงปลาโลมานี่ก็จะเป็นรายการสุดท้ายที่จะพาน้องๆเบิ่งหลังจากนี้ก็สิเข้าไปเบิ่งสวนสัตว์เปิดแล้วก็จะเดินทางกลับเพราะว่าบ่อยากกลับค่ำเพราะว่าย้านรถติดตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2กว่าๆซึ่งน้องนิวน้องเนยเพิ่นก็สู้ชีวิตกันขนาดบ่ยอมหลับเลยปกตินี่ทั้งคู่นี่ต้องได้นอนเนาะในแต่ละมื้อในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายแต่ว่าสองพี่น้องเพิ่นน่ะบ่ได้นอนเลยแต่ว่าน้องนิวเบิ่งก็คือยังคงโอเคอยู่แต่ว่าน้องเนยนี่ติอยากคือแบบคนเมาเหล้าแล้วก็แบบว่าสติบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วพี่น้องตอนนี้เบิ่งดูหน้าเพิ่นหน้าบ่อินหน้าบ่อิหยังเลยแสดงออกถึงความอยากนอนแล้วเด้นี่ฮักน้องก็บ่งอแงเด้ก็เบิ่งจังซี่แหละพาไปไสก็เบิ่งบ่งอแงบ่ไห้บ่อึบ่แอวแล้วก็ยังบ่ได้พาหลานกินข้าวเที่ยงซ้ำนะพี่น้องตอนนี้นะให้แม่เพิ่นไปซื้อข้าวแล้วเพิ่นสินำเข้ามานำหลังแต่บ่ฮู้ว่าแม่เพิ่นสิหาเห็นบ่เพราะว่านั่งอยู่ทางหน้าแล้วก็อยู่ทางหลุมพร้อมแล้วก็ที่สำคัญน่ะบ่ได้บอกกันไว้ว่าสินั่งบ่อนใดเพราะว่าย้านบ่มีบ่อนนั่งก็เลยว่าพาน้องๆเข้ามาก่อนแล้วก็แม่เพิ่นก็ไปซื้อข้าวถ้ามีให้น้องฟ้าไปซื้อแต่ว่าน้องฟ้าบ่ฮู้แนวซื้อก็เลยว่าให้น้องนิวไปซื้อแทนตอนนี้น้องฟ้าก็นั่งทางหลังน้องฟ้านี่ก็คือน้องซิงซองฝั่งเด้อพี่น้องเผื่อว่าท่านใดที่ว่าจื่อหรือว่าจำน้องฟ้าบ่ได้เบิ่งหน้าร้านที่ดูบ่อินเลย ນອກຈາກບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວ ຕອນເຊົ້າກໍບໍ່ໄດ້ກິນໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່ານ້ອງໆຫັ້ນກິນມາແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າທິບ ນ້ອງຟ້າ ແລ້ວກໍແມ່ນ້ອງນິວຫັ້ນບໍ່ທັນໄດ້ພາກັນກິນເຂົ້າ ຖືເຂົ້າມາໃນລົດ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນກິນ ກໍເລີຍວ່າເຂົ້າມາຮອດຢ້ານບໍ່ທັນການສະແດງ. ຫຼັงจากออกมาจากเบิ่งการแสดงปลาโลมา ก็ได้มานั่งกินข้าว กินข้าวแล้ว แล้วก็พี่ออมก็มาส่งขึ้นรถเมล์ ถึงจะเข้าไปเบิ่งสวนสัตว์เปิด ซึ่งครั้งนี้แม่นจะบ่ได้เอารถเข้าสวนสัตว์เอง แต่ว่าจะพาเด็กๆนั่งรถเมล์ไปเบิ่งสวนสัตว์ หลังจากนั้นออกมาก็สิเดินทางกลับ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งวันในสวนสัตว์ พาเด็กๆเบิ่ง
ຄັກບໍ່ນິວ?
คัก
ນາຍຢູ່ຫັ້ນເປັນຈັ່ງໃດເດ້ ເບິ່ງ ໄປລູກ
এই যে ওরা স্টোর।
ແຕ່ວ່າມາດ້ວຍລົດເມນີ້ ເພິ່ນຈະບໍ່ໄດ້ພາໄປລ້ຽງອາຫານຈີຣາຟເນາະ ມີພຽງແຕ່ຂີ່ເຂົ້າຊົມແລ້ວກະອອກ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ກໍຮູ້ສຶກວ່າດີໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ພານ້ອງໆ ແລ້ວກະຫຼານໆມາເບິ່ງສວນສັດຢູ່ທີ່ກຸງເທບ ເຊິ່ງຄັ້ງກ່ອນແມ່ນຄຸນພໍ່ສົມດີພາໄປເບິ່ງທີ່ຂອນແກ່ນ ກໍຖືວ່າເຮັດໃຫ້ນ້ອງໆໄດ້ຮຽນຮູ້ ແລ້ວກໍໄດ້ເປີດໂລກກວ້າງຂຶ້ນມາອີກລະດັບໜຶ່ງ. ກໍຂໍຂອບຄຸນ FC ຢູ່ກຸງເທບທີ່ວ່າເປັນທຸລະຈັດການສຳລັບເລື່ອງຕົ໋ວ ແລ້ວກໍຂອບຄຸນພີ່ອ້ອມ ເຈົ້າໜ້າທີ່ສວນສັດທີ່ໄດ້ອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ເປັນຢ່າງດີ. ຂອບຄຸນຄຸນພໍ່ສັດໄຊທີ່ວ່າໄດ້ໂທມາບອກທາງ ແລ້ວກໍຂອບຄຸນ FC ທຸກບ່ອນທີ່ວ່າໄດ້ຕ້ອນຮັບໃນຄັ້ງທີ່ຜ່ານມາ. ຂອບຄຸນ FC ທຸກທ່ານທີ່ຄອຍຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເລື້ອຍມາ. ຫຼັงจากຊົມສັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກໍເດີນທາງເຂົ້າກຸງເທບ ແຕ່ວ່າທິບຫັ້ນກໍຂັບລົດຫຼົງທາງອີກ ສິລິເອີເລີ ແລ້ວກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ຫຼົງທາງ. ແຕ່ວ່າຫຼັງຈາກນັ້ນກໍໄດ້ຄຸນພໍ່ສັດໄຊໂທບອກທາງຈົນຮອດທີ່ພັກ. ຫຼັงຈາກນັ້ນຫັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບຕໍ່ອີກເລີຍ ເພາະວ່າຫຍຸ້ງໆກັບຫຼານ. ການທີ່ມາທ່ຽວແລ້ວມີເດັກນ້ອຍມານຳນີ້ເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ເມື່ອຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ອຸ້ມນ້ອງອ້ວນເລາະສວນສັດ ปื้ย ຄັກຂະໜາດເລີຍ. ເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.